ถามว่าทำไมเราต้องติดกล้องวงจรปิดที่บ้านหนองจานก่อน ฝั่งนู้นเนี่ยกำนันลีหรือฝั่งคนเขมรทหารเขมรเนี่ยจะระดมชาวบ้านครับมาที่ริมชายแดนก็จะถือไม้มาด้วย ใช้ไม้บางทีก็ผลักทหารหงายท้องไปบ้าง เราต้องมีกล้องวงจรปิดไว้จับตาดูครับว่าเขมรคนไหนทำตัวไม่น่ารักจะเอามาใช้ในการดำเนินคดี เอาไว้จับตาดูริมชายแดนที่ชายแดนเนี่ยระยะ 200 เมตร ติดทั้งหน้าแนว 200 เมตรนะ เยอะมากเพื่อเอาไว้ดูเขมรว่าจะลักลอบเข้ามาหรือเปล่า กล้องคุณภาพสูงกลางคืนก็จะเห็นภาพแบบสว่างคล้ายๆกลางวัน อันนี้คือภาพกลางวันกลางคืนนะ
กลางคืนครับตี 3
กลางคืนนี่มันชัดเหมือนกลางวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่มันจะมีจุดลับที่เราไว้ดูแต่เราจะเปิดแค่มุมเดียวพอเราไม่ต้องเปิดทุกมุมนี่คือเราให้ดูศักยภาพของกล้องเราก่อน
ตอนนี้ใช่ครับเวลาเที่ยงคืน30 นาทีครับ
เที่ยงคืน30 นาทีทำไมภาพมันเหมือนกลางวันเลยอะ
กล้อง night vision ที่มันสำหรับดูกลางคืนโดยเฉพาะเลย
ชัดเลยถ้าเดินเข้ามาเห็นคนที่เห็นหน้าไหม
เห็นชัดเจนรูปพรรณสันฐาน
เราจะเห็นแบบตาขาวๆแบบดูไม่รู้เรื่องป่ะ
รู้เลย ไม่ครับเห็นเป็นปกติเลยครับ
โอ้โหสุดยอดนะติดตลอดระยะแนวประมาณกี่เมตรนะพี่
ตอนนี้คุมพื้นที่ราวๆประมาณ500-600 ตารางเมตรได้นะครับปัจจุบัน
โอ้
ครับ
เอาให้แน่นเธอมาแล้วเอาให้แบบเต็มเหนียวอะเขมรจะมาเนียนๆป่าอ้อยไม่ได้นะเมื่อกี้ป่าอ้อยนี่ชัดเลยเลยออกมานี่แห่